ว่าเปิ้นจดลิขสิทธิ์จื้อไว้ เขาบอก หันไหม
ตี้ได้เคี่ยวเข็ญหื้อผสมจิ้นส้มมันตั้งแต่นี้ จากนั้นก็เอาหนังเขาลงมาผสม จะหอม จิ้นส้มหมู ครูวิมล นี่มันจะ ก๋านห่อจิ้นส้มนี่บ่าเดี่ยวเขาจะละเลยนะครับ คือจิ้นส้มจะมีเสน่ห์เนี่ย จะต้องห่อด้วยใบตอง วางเข้าไป นี่ วางเข้าไป พร้อมกับใส่พริกขี้หนูสวนนะ เม็ดงามๆ สองเม็ดนะ ไอ้อาหารตังเหนือเฮาเนี่ย โดยเฉพาะอาหารตังล้านนาเนี่ย ตี้โดดเด่นตี้สุดเนี่ย ตั้งแต่ศึกษาเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านอาหารเนี่ย ก็จะมีตี้ปอจะขึ้นจื้อตี้สุดก็นึ่ง ลาบจิ๊น นี่ แก๋งอ่อม และตี้สำคัญอย่างตี้มาดั้งเดิมเลย คือวัฒนธรรมตี้เน่าแล้วลำ หรือว่าเน่าแล้วอร่อย คือจิ้นส้ม อาหาร วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาอู้เรื่องจิ้นส้ม จิ้นส้มนี่ผมเจื้อว่าเป๋นอาหารลำดับสองถัดมาจากลาบ เพราะว่าหลังจากกิ๋นจิ๊น กิ๋นลาบ กิ๋นเนื้อมันเหลือแล้วเนี่ย มนุษย์เฮาย่อมจะมีก๋านถนอมอาหารด้วยก๋าน เอ๊ะ เนี่ยจะใดเถิงหื้อมันได้กิ๋นเมินๆ นะ กระบวนก๋านต่างๆ เหล่านั้นมันก็จะมีเกลือเข้ามาเป๋นตั๋วผสม เป๋นตั๋วหมัก เพื่อจะทำหื้อไอ้พวกอาหารหรือจิ๊นเหล่านั้นมันได้อยู่เมินขึ้น นี่จุดเนี่ยน่าจะเป๋นจุดของจิ้นส้มนะครับ พอดีเนี่ยเรื่องจิ้นส้มเนี่ย ผมนี่อยากจะมานำเสนอก็เพราะว่าผมนี่มีแม่ แม่คนตี้สอง แม่เลี้ยงนะครับ เปิ้นเป๋นโฮงจิ้นส้ม สมัยก่อนอยู่พะเยานี่ดังขนาด เปิ้นฮ้องว่าโรงแหนมแสงคำ เพราะแม่จื้อแสงคำ ปิงเมืองเหล็ก แล้วก็เฮาก็เลยคลุกคลีอยู่กับก๋านทำงานของ เพราะเปิ้นใจ๊ไง เปิ้นก็ใจ๊ตั้งแต่ลาบจิ๊น ลาบจิ๊นหมู ไปต้มหนังหมู แล้วก็ถอนขนหมู จากนั้นก็ไปลนตอง แล้วมาจ๋นเถิงห่อ แพ็คห่อ คล้ายๆ เนี่ย ห่อเยอะๆ ห่อจะเนี่ยนะครับ แล้วจ๋นเถิงเปิ้น จากนั้นเปิ้นก็ออกจำหน่าย ซึ่งจะทำจะเอี้ยมาโดยตลอด จะหันมาโดยตลอด ไอ้นั่นพอมาเถิงบ่าเดี่ยวนี้เนี่ย ก็อยากจะสืบสานในภูมิ โดยเฉพาะไอ้เรื่องภูมิปัญญาของจิ้นส้ม แล้วก็สืบทอด จิ้นส้มตี้มันจะเบี่ยงเบนไปเหมือนกับเป๋นขนมไปละ หรือว่ามันจะถูกประยุกต์ไป ฮักษาจิ้นส้มความเป๋นโบราณ ความเป๋นจิ้นส้ม จิ้นส้มของมันเนี่ยนะครับ ของเมืองพะเยาเนี่ย ไว้หื้อเลยนะครับ